หลังจากวันก่อนที่ power supply เราได้เจ๊งและเราได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนั้นนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการที่เราจะทำการตรวจสอบ power supply ของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ว่าจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสียหรือเปล่านะ อยู่ๆคอมก็เปิดไม่ติดขึ้นมา วิธีง่ายๆเลยนะครับ เราก็เนี่ยต่อ power supply เข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทำการ jump start โดยที่ไม่ต้องต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ โดยการใช้คลิปเนี่ยแหละโลหะเนี่ยจัมระหว่างสายสีเขียวและสายสีดำตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะเป็นแรงดันไฟ ดี ซี ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ แต่ก็พยายาม safe ๆนิดหนึ่ง ไม่น่าจะช็อตอยู่แล้วล่ะ ใส่รองเท้านะ เมื่อจัมเข้าไปปั๊บ ปกติถ้า power supply ที่ทำงานได้เนี่ย มันจะติดนะ พัดลมจะหมุน แต่เนี่ยมันไม่หมุน อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทดสอบบ้านๆของเรานะ เราก็จะรู้ได้เลยว่ามันเสีย แต่ถ้าเกิดเป็นช่างเนี่ย เขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า power supply tester ซึ่งในรูปเนี้ยมันก็จะเป็นแบบที่มีไฟ แอล อี ดี แสดง อันไหนไฟไม่มาก็จะดับนะครับ อย่างเช่นในรูปเนี้ยไฟ ห้า โวลต์หายไป ลบ ห้า โวลต์หายไปนะครับ พี่ไปได้มาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น power tester ที่เป็นจอ แอล ซี ดี ค่อนข้างจะ work ดีทีเดียวเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบสาย power แปด pin หก pin แล้วก็สาย floppy disk นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสาย main ยี่สิบสี่ pin นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสาย SATA power แล้วก็ power ให้กับ hard disk จานหมุนโบราณโบราณแบบเดิมนั่นแหละ <laughs> เรียก hard disk จานหมุนเลยนะ เรามาทำการทดสอบกันนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปซึ่งเป็น power supply ตัวเดิมนะฮะ power supply ตัวนี้เสียบเข้ากับ พี ซี ยังมีไฟอยู่นะครับ เป็นไฟอาจจะไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นไฟเท่าไหร่ แต่มาต่อเข้าตัวนี้แล้วไม่เจอเลยเว้ยปกติเปิดเครื่องปุ๊บมันต้องติดแล้วนะฮะ นี่มันไม่ติดเลย แสดงว่ามันเจ๊งอะนะฮะ แล้วมาดูกันถ้าเกิดเรา power supply ที่ทำงานได้เนี่ย ไอตัว power tester อย่างเงี้ยมันจะแสดงสถานะยังไงนะครับ เนี่ยเราก็ต่อคล้ายๆกัน ถ้าจะจัมสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างจะดูยากนะ สายสีเขียวไม่เห็นเลยมันเป็นสีดำหมดเลย ต้องอาจใช้วิธีการนับ pin กันทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ เสียบเข้าไปปั๊บ อ่ะ เสียบสาย สิบสอง โวลต์เข้าไปด้วย เมื่อเสียบสาย สิบสอง โวลต์เข้าไป แค่นี้ก็น่าจะครบไฟทั้งระบบของคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับ สิบสอง โวลต์ บวก สาม โวลต์ แล้วก็บวก ห้า โวลต์เนี่ย เราก็จะเห็นหน้าจอนะครับ ไฟลบ สิบสอง โวลต์ ก็โชว์มาเป็น สิบสอง โวลต์เลยนะครับ ไฟบวก สิบสอง ก็ขึ้นเป็น สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ห้า โวลต์ แล้วค่า power good นี่ก็ สองร้อยเก้าสิบ millisec นะครับ บวก ห้า โวลต์ บวก สาม โวลต์ ครบ ทั้งระบบคอมพิวเตอร์ power supply ตัวนี้ทำงานได้สมบูรณ์นะครับ นี่พอร์ต SATA ด้านบนนะครับ power SATA อ่ะ เรามาลองจำลองว่าสายขาดนะ สมมุติไฟ สิบสอง โวลต์ไม่มา นี่มันก็จะขึ้น L L loss นะครับ ไฟบวก สิบสอง โวลต์หายไปจากระบบ หรือเราเสียบไปแล้วเนี่ย สายขาดหรือไฟไม่มาเนี่ย มันก็จะ loss เครื่องมันก็จะร้องอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใครจะเช็คเป็นพอร์ตพอร์ตไปก็อาจจะใช้วิธีการจั้มสตาร์ทนะครับ ให้ power supply ติดทำงาน หลังจากนั้นก็เอา connector power แต่ละพอร์ตที่เราอยากรู้ว่าไฟมาหรือเปล่ามาเสียบ test ไปทีละอันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดี